สวัสดีครับวันนี้มาพบกันครับที่ช่อง Book Airsoftgun นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวปืนนะครับ Airsoftgun จีนอีกทรงหนึ่งแล้วกันตัวนี้เป็นทรงปืนรุ่น G3 นะครับ GHK ผมไม่แน่ใจนะเป็น HK ทรง G3 แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ปืน G3 เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นปืนของทรงเยอรมันนะครับมันจะคล้ายๆ MP5 นะแต่ไม่ใช่ MP5 เอาเป็นว่าเป็นทรงคล้ายๆ HK33 นะครับแต่เป็นรุ่นทรง G3 นะ ถ้าเป็นรุ่นของจีนนะครับที่ขายเขาจะเป็น G3A1 หรือ M3A1 ผมไม่แน่ใจนะอันนี้คือเป็นรุ่นรหัสของจีนนะครับซึ่งรหัสมันจะไม่ตรงกับรุ่นปืนอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาเลี่ยงลิขสิทธิ์นะ ตัวปืนของจีนนะครับตัวนี้ผมได้มามือ2ราคาค่อนข้างถูกนะครับก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงไม่ได้ขายนะแต่จะเอามารีวิวเพราะว่าตัวเนี้ย หาค่อนข้างยาก ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับว่า ปืนจีน ทรงนี้นะครับรุ่นนี้ราคาถูก เหตุผลนี้หายากเพราะว่ามันห่วย พูดกันตรงๆนะกันคือมันถูกแล้วมันห่วย คนนำเข้าก็ไม่ค่อยอยากนำเข้านะครับ ก็เลยจะหาได้ยากหน่อยแต่มีช่วงหนึ่งมันเอาเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็บูมพอสมควร ตัวนี้ถ้ามือหนึ่งจะตกอยู่ประมาณไม่เกิน 3,000 ถึง 4,000 คือไม่น่ามากกว่านี้นะครับ ตัวระบบภายในเนี่ยก็จะมีชุดเกียร์นะครับแล้วก็ท่อรีดของเขายาวประมาณ 10 ถึง 12 นิ้วแล้วกันนะครับคร่าวๆนะก็คือตั้งแต่จุดนี้นะครับจนถึงจุดนี้ 10 ถึง 12 นิ้วนะเอาไม้บรรทัดมาทาบให้ดูตัวปืนยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ10 ถึง 12 นิ้ว ตัวปืนบอกก่อนตัวปืนยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับน้ำหนักของเขาค่อนข้างหนักเพราะว่าวัสดุเขาเป็นอลลอยหมดตัว grip เนี่ย ตัว grip ที่ผมไม่ค่อยชอบคือตัว grip เขาก็เป็นอลลอยนะครับ เป็นอลลอยหมดแล้วก็สีถลอกง่ายตอนได้มาเนี่ยผมได้มาราคาแค่ไม่กี่พันนะครับ แค่1,200 1,500นะครับ 1,500 กว่าบาทนะ 1,500 1,600 คือได้มาไม่แพงแต่ว่าต้องเอามาซ่อมแล้วก็เอามาทำสีใหม่หน่อย ตัวพันท้ายเนี่ยเขาก็เป็น ABS นะครับประกับหน้าก็เป็น ABS แต่ประกับหน้าไม่ได้มีน็อตยึดอะไรเท่าไหร่นะครับมีแค่ตัวเดียวนะซึ่งผมต้องหามาใส่เอง ตัวนี้นะครับเกียร์ภายใน ต้องบอกก่อนว่าที่ผมบอกว่าห่วยเพราะอะไรหนึ่งนะครับความแรงของเขาเบาหวิวนะครับความแม่นยำก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตัว ปรับโหมดเนี่ยตัวปรับโหมดนะครับ ตัวนี้นะครับตัว safe semi แล้วก็ auto ส่วนมากตัว semi เวลาผมปรับ semi ทีไรแล้วกดยิงเนี่ยมันจะชอบ auto นะครับเหมือนกับว่า cut off มันจะสึกๆไปหน่อย ตัว กลไกภายในตัวเกียร์เอาตัวเกียร์แล้วกันตัวเกียร์เขาเนี่ย เหตุผลหนึ่งที่เขายิงเบาเพราะว่าตัวมอเตอร์ของเขา torque มันต่ำนะครับ speed ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่คือ torque ต่ำด้วย เขาก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นโลหะนะครับแต่ว่าสปริงเขาอ่อนแล้วก็ตัวสูบกับตัวกระบอกสูบแล้วก็ตัว หลายๆอย่างในชุดเกียร์เขาเป็นพลาสติกนะครับ การยึดชุดเกียร์เนี่ย ไม่เหมือนพวก M4 หรือว่า AK นะที่มันยัดลงล็อกพอดีนะครับแบบไม่ต้องใช้น็อตขันตัวนี้เป็นเกียร์ที่วางทาบแล้วก็น็อตขันน่าเกลียดนะครับก็จะเป็นแบบ ขนาดน็อตยังเป็นเกลียวถี่เกลียวแบบไม่ใช่เกลียวถี่นะเป็นเกลียวห่างแบบเกลียวยึดไม้ครับโอ้อย่างนั้นเลย ตัวไกเนี่ยต้องบอกว่าไก มันนุ่มหวิวเลยเบาหวิวเลย แล้วก็ตัว พูดถึงตัว hop แล้วกันนะครับ hop อาจจะปรับได้นะผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็ค้าง hop ได้นะครับ ก็คือเปิดช่อง hop ได้นะ แล้วก็ตัว พันท้ายแล้วกันนะครับตัวพันท้ายตัวนี้มันยึดมาสองฝั่งมันไม่ค่อยแนบแน่นเท่าไหร่นะผมก็ต้องเอากาวเสริมหน่อย ตัวพันท้ายของเขานะครับช่องด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะสามารถหาแบตเตอรี่ตัวใหญ่ใส่ได้นะครับศูนย์หลัง ความพิเศษของศูนย์หลังเขานะครับเราสามารถปรับได้ว่าเราจะเอารูปแบบตัว V นะครับ หรือเอาแบบวงกลมนะครับวงกลมก็จะมีจุดเล็กจุดใหญ่นะครับมันช่วยทำให้แบบ แล้วแต่คนชอบแล้วกันว่าชอบแบบไหนนะครับ ตัวประกับเนี่ยมีตัวร้อยสายมานะแต่ผมก็ยังไม่มีสายนะครับไม่มีเชือกห้อยนะ พูดถึงตัว magazine แล้วกัน ตัว magazine เนี่ย magazine ของเขาจุได้ประมาณ200ถึง300นัดนะครับเป็นแม็กปั่นแบบนี้การใส่ก็จะ ต้องเลือกด้านให้ถูกนะครับแล้วก็ตัวปลดแม็กเนี่ยของเขาจะมีแบบรูป2รูปแบบนะปลดแม็กเขาปลดได้2แบบนะครับคือจะปลด แม็กด้วยการกดปุ่มก็ได้นะครับหรือว่าจะดันสลักก็ได้ตัวปืนบอกก่อนนะครับที่ผมบอกว่ามันเน่าเพราะว่าเนี่ยมันยึดตัวปืนด้วยน็อตน่ะดูดิท่านผู้ชมดูน็อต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 โคตรเยอะเลยครับคือแบบยึดแบบน่าเกลียดอย่างนี้เลยแต่ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นปืนราคาที่ ใช้คำว่าราคาถูกในบรรดาบีบีกันไฟฟ้าแล้วกันนะครับอีกนิดนึงคือราคาเนี้ยไปซื้อปืนเจลอะ คือแต่นี้คุณได้ปืน airsoft กันนะครับในความแรงก็ให้ผมพูดความแรงนั่นความแรงตัวเนี้ย น่าจะ200ฟุตต่อวินะครับเพราะว่ามันเจาะพวกกระป๋องน้ำอัดลมไม่เข้านะยังทำให้บุบได้ ในระยะ 5-10 เมตรยังทำให้บุบได้แต่เจาะไม่เข้านะครับก็ประมาณพวกปืนอัดลมธรรมดานะครับ การใส่ magazine นะครับต้องเอียงนิดหน่อยนะ เอียงแบบนี้นะครับให้สลักล็อกด้านหน้ามันไปล็อกก่อน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม เอานี่ออก พูดถึงน้ำหนักนะครับที่บอกว่าหนักเนี่ยน้ำหนักเขาหนักอยู่ประมาณ 3.5 กิโลกรัมนะครับเพราะว่าเป็นอลลอยหมดนะ แล้วก็ตัวปืนมีสกรีนลาย Made in China นะครับปรับโหมดมีแค่ฝั่งเดียว แล้วก็ ตัวประกับเนี่ยเป็น ABS นะครับแล้วก็ทำมาก็ โอเคครับก็สวยดี ผมแนะนำว่าตัวนี้นะครับก็ไปลงสนามก็คงจะไม่ไหวนะครับไปเช่าปืนสนามดีกว่า ก็แนะนำว่าเป็นปืนที่เอาไว้แขวนนะครับประดับบ้านแขวนโชว์สวยงามเนี่ย ก็เป็นปืนอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับ โอเคผมว่าเราพูดกันเยอะละเดี๋ยวผมไปทดสอบยิง ให้ดูเลยดีกว่านะครับโอเคไปทดสอบยิงกันเลยนะครับไป
A few moments later.
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบยิงนะครับเจ้าปืน Airsoftgun G3 นะครับของจีนนะโดยเป้าข้างหน้าจะมีเพลทอลูมิเนียมนะครับกับกระป๋องน้ำเป็นกระป๋องเบียร์นะครับใส่น้ำระยะประมาณ10 เมตรนะครับว่าเจ้า G3 เนี่ย จะยิงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ที่ใส่นะครับก็คือจับเจ้าแม็กนะครับแล้วก็ เสียบเข้าอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยกดออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองยิงเพลทอลูมิเนียมก่อนนะครับ ยิงก็ แม่นอยู่นะครับแต่ไม่ได้แม่นมาก โดยรวมถือว่าโอเค แต่ปืนบางนัดมันเบานะครับขึ้นฮอปได้ไม่หมด เดี๋ยวลองกระป๋องน้ำบ้างนะครับ กระสุนค่อนข้างเบานะครับเจาะไม่ทะลุกระป๋องด้วยซ้ำนะครับ ใช้ยิงขำๆครับยิงคนยังไม่เจ็บเลย เดี๋ยวลองแผ่นเพจอลูบ้างนะครับ ยิงไม่เข้าเลยนะครับแต่ว่ายิงแม่นนะ กระสุนตรงอยู่นะครับก็ ความแรงประมาณ เบากว่าปืนอัดลมนะครับแต่ว่ายิงออโต้ได้โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปใกล้กว่านี้นะครับ มาใกล้ๆกว่านี้หน่อยนะครับ เมื่อกี้ยิงระยะห่างไม่โดนนะ10 เมตร 10 เมตรยิงไม่ทะลุนะครับเดี๋ยวผมจะลองใกล้ๆบ้างนะครับเอาสักประมาณ ยากเลย เอาสักประมาณเนี่ยครับ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณ5 เมตรเนี่ย ถอยมาหน่อยนะครับ อันนี้ผมถือปืนมือเดียวเลยนะครับ ไปดูใกล้ๆกันนะครับ ก็ไม่ทะลุนะครับ แค่ทำให้กระป๋องเบียร์บุบเฉยๆ คือ เบาจัดนะครับ ลองยิงใกล้ๆดูมั่งมา ทำได้แค่ซึมๆนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนมุมกล้องดูบ้างนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทดสอบยิงแล้วนะครับ ก็พบว่าเจ้า G3 เนี่ย ในระยะ 10 เมตรเนี่ย กด auto กระสุนก็พุ่งตรงอยู่นะครับ ก็ยังยิงโดนเป้าอยู่นะครับ แต่ว่าต้องกด auto นะ ส่วนเรื่องความแรงเนี่ย ต้องบอกว่าความแรงค่อนข้างจะเบานะครับ drop ไปเยอะ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงขอจบการรีวิวนะครับ เจ้าปืน Airsoftgun นะครับ G3 ไฟฟ้าเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับ ขอบคุณครับ